สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ อ่ะมื้อนี้พ่อกอหญ้าพามาใส่ปุ๋ยพี่น้อง เอ่อตอนออกมาเนาะ แดดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดมาแต่ได้ครึ่งหนึ่งครับ ฝนทื่นมาเทื่อนี้ แต่ก็บ่แรงปานใดครับก็เลยว่าสิอุตสาเฮ็ดมันแล้วนะครับ เพราะว่าปุ๋ยหว่านออกหน้าเดี๋ยวมันจะไหลหนีนะครับ <laughs> บ่ม่มรถอันนี้พี่น้องนี่ เอ้ยแท็กคือเก่าครับ แท็กคือเก่า นี่แหละครับ เอารถนั้นมาเข้าบ่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยมันมุนหลายโพดครับ นี่ครับเวลาเราไถแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องไถกลบปุ๋ยไว้ซื่อครับ อ่าเพื่อบ่ให้น้ำชะล้างหนีนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกแรงนี่ก็บ่เหลือคือเก่าเด้อครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าพ่อกอหญ้าใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับอ่าที่ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น ใส่เทื่อนี้แล้วก็พอนะครับ ก็เรามาใส่เอาหัวมันเนาะพี่น้องคันสิเว้าก็คือว่า อันผู้อันท่านอื่นก็อาจสิใส่บ่แม่นสูตรจั่งซี้นะครับแต่ว่าพ่อกอหญ้าใช้ปุ๋ยมาผสมเอานะครับ ก็เคยเฮ็ดแบบนี้นะครับผม ก็คือพ่อกอหญ้าสิ อ่าผสม ยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่ายูเรีย แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะพี่น้อง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ เวลาผสมพ่อกอหญ้าจะบ่ได้ใส่อัตราเท่ากันนะครับ พ่อกอหญ้าก็จะใส่สมมุติว่า อ่ายูเรียหนึ่งส่วนสิบห้าหนึ่งส่วนแล้วก็ศูนย์หกสิบสองส่วนนะครับประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่านับเป็นลูกเป็นกระสอบก็ยูเรียสอบหนึ่งนะครับ อ่าสิบห้า สิบห้านี่อีกกระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบสองกระสอบจั่งซี้นะครับผสมใส่กันคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยหว่านเลยทีนี้ เพราะว่ารถเล็กเราเข้าบ่ได้นะครับก็เลย ต้องใช้คนหว่านคือเก่านะครับหว่านหว่านออกหน้านะครับพ่อกอหญ้าก็หว่านสองคนล่ะครับ <laughs> หว่านแล้วก็พ่อกอหญ้าก็มาไถนะครับไถกลบไว้นำจั่งซี้พี่น้อง ตรงนี้ครับไถแล้วหากกากซากพี่น้องเอ้ยหาก หารับประทานเพิ่น นี่ครับเห็นบ่ขาวอักลากอยู่ ก็สิประมาณนี้นะครับฝนยังตกรินอยู่นะครับตอนนี้พี่น้อง อันนี้เป็น ร่องมันพงเพชรนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้มันแดงๆล่ะครับจักมันหยัง <laughs> บ่จักนะครับ อันนี้มาเว้าเรื่องสูตรปุ๋ยที่พ่อกอหญ้าใช้นะครับเพราะว่า เอ่อ พี่น้องบางท่านก็จักว่าสิใช้สูตรใดนะครับ ก็เอาไปลองเบิ่งก็ได้ครับสูตรที่พ่อกอหญ้าเว้านะครับ ใส่รอบสุดท้ายนะครับ รอบสองนะครับ อ่าถือว่าเป็นรอบสุดท้ายนะครับของพ่อกอหญ้านะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยฟ้าก็ครึมๆครับฮ้องคลึงๆอยู่นี่ล่ะ ก็เฮาก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ที่นี่ก็เหลือแต่พู้นมันมันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ มันสลัดใบล่างแล้ว มันถ้ามีหญ้าเราก็จั่งมาฆ่าหญ้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม อันนี้ครับ สูตรปุ๋ยที่พ่อกอหญ้าใช้ก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องบางท่านก็บ่ได้ใส่ตัวกลางนะครับ หรือว่าบางท่านก็ใช้ เอ่อ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ กับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ บางท่านนะครับ แต่แต่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราสิใช้สูตรใดก็ลองปรับใช้เบิ่งนะครับ ถ้าเอ่อท่านใดบ่อยากผสมก็ซื้อสูตรสำเร็จมาใส่เลยก็ได้เอ่อคือจั่ง สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ สิบห้า ห้า สามสิบห้า จั่งซี้นะครับ ก็ได้ผลคือกันนะพี่น้อง พ่อกอหญ้าเคยใช้อยู่นะครับ แต่ว่านี่พ่อกอหญ้าก็แต่ส่วนมากก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ ใส่ยูเรียนะครับ สี่สิบหกคูณศูนย์ ผสมกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ นะครับ แล้วก็บวกกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เฮ็ดแค่นี้ล่ะพี่น้อง อ่ะ คิดว่า <laughs> นะครับ ที่เคยใส่มาก็ประมาณนี้นะครับ ก็สิเป็น เอายื้อขึ้นไปเบิ่งสูงๆพี่น้อง ก็สินี่ครับ เป็นหลุมเป็นหว่าง คือจักหน่อยครับหม้องมันบ่เกิดอุกกาบาต <laughs> เนี่ยครับ ช่วงเวลาที่เรามาใส่ก็จะอยู่ราวๆนี่ครับ พอเห็นรอยแตกจั่งซี้ล่ะ พ่อกอหญ้าก็จะเริ่มมาใส่เลยนะครับผม ก็ประมาณยังบ่ถึงสามเดือนดอกพี่น้อง สองเดือนปลายๆ สองเดือนกว่าๆครึ่งๆนะครับ ใส่เลย เพื่อบ่ให้มีจังหวะชะงักนะครับ ก็คือว่าเราใส่ไปให้เพิ่นได้เจริญเติบโตไปเลยนะครับ ได้กินปุ๋ยต่อเนื่องไปเลย อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้บ่ได้เอารถน้อยมาแล้วครับ มันเข้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> มันมันล้มครับ มันเหยียบหักหลาย ก็เลยบ่ม่อมนี่ล่ะบ่ม่อมของแท้เฮาคือเก่า <laughs> นี่ไม่ต้องเดินนะครับ อ่ะ คลิปนี้ขอลาพี่โนลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าครับผม กับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ